รับกันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกำเดียวกำจัดมดตายยกสวน แค่นี้รู้เรื่องเลยครับมดแมลงตายยกสวนเลยครับ กอกใส่ถังฉีดพ่นเลยครับ เต็มแล้วครับเห็นไหมครับเหลือตั้งเยอะแบบนี้ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับและมดแมลงตายยกสวนเลยครับสวัสดีครับทุกท่านเลขสี่ช่องวิชัยพี Channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับผมจะมาแนะนำสูตรกำจัดมดทุกชนิดที่ต้นพืชสูตรกำจัดมดทุกชนิดที่มาอาศัยอยู่ในบ้านสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับโดยการใช้ผงซักฟอกเลยครับใช้เพียงหนึ่งกำมือเท่านั้นครับกำจัดมดได้ยกสวนเลยครับพืชผักของเราจะไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนรวมทั้งมดทั้งหลายนะครับจะตายในที่สุดและตายในทันทีเลยครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีใช้สูตรผงซักฟอกผสมน้ำนะครับแค่หนึ่งกำมือเห็นไหมครับเหลือตั้งเยอะใช้ได้ทั้งสวนแน่นอน สูตรนี้ไม่แรงจริงไม่แน่จริงไม่บอกแน่นอนเลยครับสูตรกำจัดมดทุกชนิดฉีดพ่นทันทีมดตายในทันทีเลยครับ ผงซักฟอกแรงจริงนะครับกำจัดมดให้ตายในทันทีเดี๋ยวดูผลลัพธ์กันเลยครับ ดูตรงนี้เลยครับ ดูที่ไม้เห็นไหมครับ มดจะตายในทันทีสีดำๆเห็นไหมครับ แสดงว่าสูตรนี้กำจัดมดให้ตายในทันทีได้แน่นอนและอย่างไวเลยครับ และสูตรกำจัดมดด้วยผงซักฟอกใช้ได้กับต้นพืชชนิดไหนบ้างใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการกำจัดมดทุกชนิดที่ต้นพืชนะครับและการกำจัดมดทุกชนิดที่เข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งกำจัดมดที่เข้ามารบกวนบ้านเรือนของเรานะครับ ลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับมดทุกชนิดตายในทันทีเลยครับมดแมลงศัตรูพืชก็ไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเราเลยครับและในการกำจัดเพี้ยที่ต้นพืชนะครับเพี้ยทุกชนิดจะตายในทันทีและฝ่อในทันทีเช่นกันครับ เพี้ยดำ เพี้ยไฟ ไรแดง เพี้ยแป้ง เพี้ยทุกชนิดจะฝ่อในทันที เมื่อเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ และถ้าทุกท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ ฉีดพ่นเพียงครั้งเดียวนะครับ เพี้ยทุกชนิดฝ่อเลยครับ และในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพบค่ำและใช้ทุกๆเจ็ดวันในระหว่างการระบาดของเพี้ยเข้าทำลายต้นพืชนะครับ เรามาดูผลลัพธ์จากการใช้น้ำยาสูตรกำจัดมดกำจัดเพี้ยด้วยผงซักฟอกผสมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเห็นไหมครับ มีมดเต็มเลยครับ และเพี้ยต้องมีแน่นอน ในการกำจัดมดและกำจัดเพี้ยสูตรนี้นะครับ มดจะตายในทันทีและเพี้ยจะฝ่อในที่สุดเลยครับ เดี๋ยวผมจะหงายใบพืชให้ดูนะครับว่ามดจะตายจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อโดนน้ำยาเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มดและเพี้ยจะตายในทันทีเลยครับ ดูผลลัพธ์กันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องนิไทย p.channel นะครับ จะนำเสนออยู่เป็นประจำและได้ประโยชน์มากเลยครับ